อิ่มแล้วก็นอนแม่ขอดูหน่อยลูกขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะขอดูน้องหน่อยนะโอ้น้องน้องเหรอ น้องเหรอดูน้องที่ โอ้ดูน้องที่เนี่ย โอ้น้องเมื่อไหร่จะโตเนี่ย มีคนจองแล้วนะ มีคนจองแล้วนะคอกนี้ดันได้ผู้ทั้งคู่เลยปกติเขาจะให้แบบผู้ตัวหนึ่งเมียตัวหนึ่งนะเวลาแฝดอะไม่เคยเจอแบบเมียสองตัวผู้สองตัวไม่เคยเจอรอบนี้มาอายอะไรหรอ ไม่เอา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 อ่านอนอยู่ไปกวน นอนอยู่ไปกวนก็เลยหงุดหงิด รอบนี้ให้ผู้ทั้งคู่เลยทำไมทำไมหนูไม่ให้ทีละตัวล่ะลูกฮะทำไมไม่ให้ผู้ตัวหนึ่งเมียตัวหนึ่ง ไอ้ กัดทำไมกัดแม่ทำไม ดูหน่อยดิ อืม ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาไม่ใช่ลูกตัวเองเลยห่วงหืม ลูกตัวเองอะทำหล่นตายไปแล้วอะลูกตัวเองอะ หืมมาห่วงน้องแทนดูดูทำดูทำ ลูกตัวเองอะไม่เลี้ยงอืม ท้องมาหลายรอบแล้วนะก็ยังไม่เลี้ยง